เรื่องต่อไปครับเป็นเรื่องใหญ่ของมือนี้ เป็นไฮไลท์ของมือนี้ เป็นเรื่องของ คุณเฉลิมชัยกระต่ายเทศ ถูก ยัดยา จำนวนยี่สิบเม็ด บ่แน่ใจว่าเอ่อผมผมขออ่านคำพิพากษาแล้วกัน เดี๋ยวมืออื่นยกไปมืออื่นเพื่อสิคุยกันกับคุณเฉลิมชัยแล้วกันเนาะ เพราะว่า ถือว่าสรุปเรื่องเล่าสรุปเรื่องเล่าว่า เหตุเกิดเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เชื่อต่อเนื่องห้าสิบแปด ห้าสิบเจ็ด แต่ว่าหลังจากคดีจบสิ้นสุดแล้วไปขอรถคืน รถของกลางคันนั้นหายไปแล้ว ดังนั้น จึงเป็นที่มาของมือนี้ละกัน สิ่งที่ผมอ่านต่อไปนี่ ถือว่าเป็นวิชาเป็นความรู้อย่างหนึ่งที่พวกท่านบ่เคยประสบพบเจอผู้ใดอยากรู้เรื่องเล่าเรื่องเล่าเนี่ยต้องไปขึ้นศาลเอาเอง แต่ว่าเรื่องนี้ ผมอ่านทั้งหมด บ่มีตัดท่อนเป็นคำพิพากษาศาลชั้นต้นและก็ศาลอุทธรณ์ ท่านลองฟังเบิ่งแล้วก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟัง ท่านรับชมและก็รับฟังแล้วผมเชื่อว่าสิเกิด ปัญญา เกิดแสงสว่างเกิดแนวทาง คำพิพากษาวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คดีหมายเลขดำที่ สามศูนย์ห้าสี่ทับสองห้าห้าเจ็ด คดีหมายเลขแดงที่ เก้าสี่เจ็ดทับสองห้าห้าแปด พนักงานอัยการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโจทก์ นายเฉลิมชัยกระต่ายเทศจำเลย ความผิดต่อเจ้าพนักงานความผิดต่อพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษ โจทก์ฟ้องว่าเมื่อวันที่สองมิถุนายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดเวลากลางวันจำเลยกระทำความผิดต่อกฎหมายหลายกรรม ต่างกัน กล่าวคือจำเลยมีเมทแอมเฟตามีนอันเป็นยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งจำนวนยี่สิบเม็ด หน่วยการใช้น้ำหนักสุทธิ หนึ่งจุดแปดศูนย์ห้า กรัม คำนวณเป็นสารบริสุทธิ์ได้ ศูนย์จุด สามเจ็ดเก้า กรัมไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยไม่รับอนุญาตและจำเลยต่อสู้ขัดขวาง ในการปฏิบัติตามหน้าที่ของดาบตำรวจมนัส พงพืชกับพวกซึ่งเป็นเจ้าพนักงานตำรวจสถานีตำรวจภูธรบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีหน้าที่สืบสวนป้องกันปราบปราม และจับกุมผู้กระทำ ความผิดตามกฎหมาย โดยจำเลยได้กอดปล้ำและใช้กำลังประทุษร้ายใช้มือผลักดาบตำรวจมนัส พงพืชเป็นเหตุให้ดาบตำรวจมนัสพงพืชได้รับบาดเจ็บ แต่ไม่ถึงกับเป็นอันตรายแก่กายหรือจิตใจ เหตุเกิดที่ตำบลสามเรือนอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เจ้าพนักงานจับจำเลยได้พร้อมด้วยเมทแอมเฟตามีนดังกล่าวเป็นของกลางขอให้ลงโทษตามพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองมาตราสี่ หก เจ็ด แปด สิบห้า หกสิบหก หนึ่งร้อยทับหนึ่งมาตราหนึ่งร้อยสองประมวลกฎหมายอาญามาตราสามสิบสอง เก้าสิบหนึ่ง หนึ่งสามแปดริบเมทแอมเฟตามีนของกลางจำเลยให้การปฏิเสธ ทางพิจารณานำสืบ ทางพิจารณาโจทก์นำสืบว่าก่อนเกิดเหตุพันตำรวจโทธานิน เกิดผล ได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่าในหมู่บ้านสินธิ วาธานี ตั้งอยู่หมู่ที่สองตำบลสามเรือนอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีวัยรุ่นมั่วสุมเสพยาเสพติดและจำหน่ายเสพยาเสพติดพันตำรวจโทธานินกับพวกจึงออกสืบสวนหาข่าวต่อมาวันที่สองมิถุนายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกา ขณะพันตำรวจโทธานิน กับดาบตำรวจมนัสและพวกออกตรวจพื้นที่ภายในหมู่บ้านสินทิวาราธานี พบนายวรพันธ์บุญปกครอง จอดรถจักรยานยนต์อยู่ ทางด้านหลังของหมู่บ้านท่าทางมีพิรุธดาบตำรวจมนัสจึงแสดงตัวและขอตรวจค้น ผลการตรวจค้นไม่พบสิ่งผิดกฎหมาย ที่ตัวนายวรพันธ์แต่จากการตรวจค้น รถจักรยานยนต์ พบถุงพลาสติก แขวนอยู่ทาง ด้านหน้าของรถเมื่อเปิดดูเมื่อเปิดออกดูพบว่าเป็นวัตถุที่พันด้วยผ้าเทป สอบถามนายวรพันธ์รับว่าเป็นยาเสพติดดาบตำรวจมนัสกับพวกจึงควบคุมตัวนายวรพันธ์ไปที่สถานีตำรวจภูธรย่อยสินทิวา เมื่อขับรถจะออกจากทางด้านหลังของหมู่บ้านพบจำเลยขับรถจักรยานยนต์สวมหมวกนิรภัยท่าทางมีพิรุธ โดยจำเลยขับรถจักรยานยนต์และพูดคุยโทรศัพท์ไปด้วยลักษณะท่าทางมองหาบุคคล อยู่ ดาบตำรวจมนัสกับพวกจึงขับรถตามไปเมื่อจำเลยจอดรถจักรยานยนต์ดาบตำรวจมนัส ลงไปแสดงตัวแต่จำเลย แต่ถูกจำเลยผลัก จากนั้นเกิดการกอดรัดนานประมาณสามสิบนาทีดาบตำรวจมนัสได้รับบาดแผลถลอกที่ข้อศอก เมื่อพันตำรวจโทธานินกับดาบตำรวจเกษมนำกำลังมาช่วยจำเลยจึงยอมให้จับกุม ตรวจสอบภายในกระเป๋าสะพายของจำเลยพบเมทแอมเฟตามีนยี่สิบเม็ด จึงยึดไว้เป็นของกลาง ชั้นจับกุมแจ้งข้อกล่าวหาแก่จำเลยว่ามีเมทแอมเฟตามีนไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย และต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานซึ่งปฏิบัติการตามหน้าที่ จำเลยให้การปฏิเสธ ชั้นสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาเช่นเดียวกับชั้นจับกุมจำเลยให้การรับสารภาพข้อหาต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานซึ่งปฏิบัติการตามหน้าที่แต่ปฏิเสธข้อหามีเมทแอมเฟตามีนไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย เมทแอมเฟตามีนของกลางพนักงานสอบสวนส่งไปตรวจพิสูจน์ได้รับผลการตรวจพิสูจน์ตามเอกสารหมายจหนึ่ง จำเลยนำสืบว่า จำเลยเช่าหอพักอยู่ภายในหมู่บ้านสินธิวาธานี ภายในเวลาเกิดเหตุเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาจำเลยขับรถจักรยานยนต์ออกจากหอพัก ไปจอดหน้าร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่น และโทรศัพท์หานางสาวรุ่งนภาคนรักของจำเลย เพื่อจะไปรับประทานอาหาร ขณะนั้นมีรถจักรยานขณะนั้นมีรถยนต์ขับ มาปาดหน้าแล้วมีชายคนหนึ่งลงมากอดรัดและกดจำเลยลงกับพื้นพร้อมกับนั่งทับตัวจำเลยไว้โดยไม่ได้แจ้งให้ทราบว่าเป็นเจ้าพนักงานตำรวจจากนั้นนำตัวจำเลยขึ้นรถไปที่สถานีตำรวจภูธรย่อยสินธิวา พร้อมกับนายวรพันธ์ขณะเกิดเหตุเจ้าพนักงานตำรวจไม่ได้ตรวจค้นภายในกระเป๋าสะพายของจำเลย และในกระเป๋าสะพายไม่มีเมทแอมเฟตามีนมีเพียงกระเป๋าสตังค์กับลูกกุญแจจำเลยไม่ทราบว่าเจ้าพนักงาน ตำรวจนำเมทแอมเฟตามีนของกลางมาจากที่ใด ขณะจำเลยอยู่ที่สถานีตำรวจ ได้พูดคุยกับนายวรพันธ์นายวรพันธ์บอกกับจำเลยว่าเจ้าพนักงานตำรวจจับกุมตัวนายวรพันธ์ได้ พร้อมด้วยเมทแอมเฟตามีน ชนิดเกรดสี่ ชนิดเกรดห้ากรัมและชนิดเม็ดอีกหกร้อยเม็ด แต่ในชั้นจับกุมเจ้าพนักงานตำรวจกลับระบุว่า นี่ประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้นะครับ จับกุมนายวรพันธ์ได้พร้อมของกลางเมทแอมเฟตามีนชนิดเม็ดห้าร้อยเจ็ดสิบสามเม็ด เมทแอมเฟ เมทแอมเฟตามีนของกลางยี่สิบเม็ดไม่ใช่ของจำเลย พิเคราะห์แล้วข้อเท็จจริงรับฟังได้ในเบื้องต้นเมื่อวันที่สองมิถุนายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดซึ่งเป็นวันเกิดเหตุเจ้าพนักงาน เจ้าพนักงานตำรวจสถานีตำรวจภูธรบางปะอินจับกุมนายวรพันธ์บุญปกครองได้ พร้อมด้วย เมทแอมเฟตามีนชนิดเกล็ดและชนิดเม็ด วันเดียวกันเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาเจ้าพนักงานตำรวจร่วมกันจับกุมจำเลยโดยแจ้งข้อกล่าวหาว่าจำเลยมีเมทแอมเฟตามีนไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย และต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานในการปฏิบัติตามหน้าที่ ต่อมาโจทก์จำเลย ต่อมาโจทก์ฟ้องจำเลยในข้อหาดังกล่าวคดีมีปัญหาต้องวินิจฉัยว่าจำเลยกระทำความผิดตามฟ้องหรือไม่ โจทก์มีพันตำรวจโทธานินเกิดผล และดาบตำรวจมนัสพงพืช ผู้ร่วมจับกุมจำเลยเป็นพยานเบิกความทำนองเดียวกันว่าก่อนเกิดเหตุได้รับแจ้ง ว่ามีวัยรุ่นมั่วสุมเสพยา และจำหน่ายยาเสพติดภายในหมู่บ้านสินทิวาธานี ตั้งอยู่ที่หมู่ที่สองตำบลสามเรือนอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเมื่อวันที่สองมิถุนายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาพยานทั้งสองออกตรวจพื้นที่มาถึงด้านหลังของหมู่บ้านดังกล่าวพบนายวรพันธ์บุญปกครอง ขับรถจักรยานยนต์ท่าทางมีพิรุธจึงไปแสดงตัวและขอตรวจค้นผลการตรวจค้นนายวรพันธ์ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายแต่เมื่อตรวจค้นที่รถจักรยานยนต์พบถุงพลาสติก แขวนอยู่ที่หน้ารถเมื่อเปิดออกดูพบว่าเป็นวัตถุพันด้วยผ้าเทปสอบถามนายวรพันธ์รับว่าเป็นยาเสพติดโดยดาบตำรวจมนัสเบิกความต่อไปว่าพยานจึงควบคุมนายวรพันธ์พร้อมด้วยยาเสพติดที่ยึดไว้ที่ยึดได้ขึ้นรถยนต์ยี่ห้อฮอนด้ารุ่นแจ๊สมีดาบตำรวจเกษมเป็นคนขับ และนัดหมายกับพันตำรวจโทธานิน ให้ไปทำบันทึกจับการจับกุมที่สถานีตำรวจภูธรย่อยสินทิวาธานี เมื่อดาบตำรวจเกษมขับรถมาถึงบริเวณทางออกด้านหลังหมู่บ้านเห็นจำเลยขับรถจักรยานยนต์มือเดียว ส่วนมืออีกข้างหนึ่งคุยโทรศัพท์เคลื่อนที่ไปด้วยลักษณะท่าทางเหมือนมองหาหรือใครหรือนัดใครให้ลงมาหาจากหอพักดาบตำรวจเกษมจึงขับรถตามไปเมื่อจำเลยจอดรถจักรยานยนต์ดาบตำรวจเกษมก็จอดรถ แล้วพยานลงจากรถไปแสดงตัวเป็นเจ้าพนักงานตำรวจขอตรวจค้นแต่ถูกจำเลยผลัก หงายท้อง พยานคว้าข้อมือของจำเลยทำให้พยานกับจำเลยล้มลงกับพื้นด้วยกัน จากนั้นเกิดการกอดรัดประมาณสามสิบนาที เป็นเหตุให้พยานได้รับบาดแผล ถลอกที่ข้อศอกเมื่อพันตำรวจโทธานิน กับดาบตำรวจเกษมนำกำลังมาช่วยจำเลยจึงยอมให้จับกลุ่มจากการตรวจค้นในกระเป๋าสะพายหนังสีน้ำตาลของจำเลยปรากฏพบเมทแอมเฟตามีนยี่สิบเม็ด บรรจุถุงพลาสติกใสซึ่งม้วนอยู่ภายในลักษณะกลมจึงยึดเป็นของกลางเห็นว่า แม้พยานโจทก์ทั้งสองจะเป็นเจ้าพนักงานซึ่งปฏิบัติไปตามปฏิบัติการไปตามหน้าที่แต่พยานโจทก์ทั้งสองก็เบิกความแตกต่างกัน ในสาระสำคัญหลายประการ ตั้งแต่การตรวจยึดเมทแอมเฟตามีนที่ยึดได้จากนายวรพันธ์โดยพันตำรวจโทธานินเบิกความว่าพันตำรวจโทธานินเป็นคนยึดและเก็บเมทแอมเฟตามีนไว้แล้วนำไปที่สถานีตำรวจส่วนดาบตำรวจมนัสก็เบิกความว่าตนเองเป็นคนเก็บเมทแอมเฟตามีนไว้ในรถยนต์เพื่อนำไปสถานีตำรวจ ซึ่ง ก็ได้ความจากพยานโจทก์ทั้งสองว่าเมทแอมเฟตามีนที่ยึดได้นั้น ที่ยึดได้จากนายวรพันธ์ จะมีจำนวนมาก พยานโจทก์ทั้งสองน่าจะจดจำได้ว่าใครเป็นคนเก็บรักษาเมทแอมเฟตามีนไว้ แต่พยานโจทก์ทั้งสองกลับเบิกความแตกต่างกันเป็นพิรุธ ส่วนเหตุการณ์ที่ดาบตำรวจมนัสจับกุมจำเลยได้แล้วพันตำรวจโทธานินก็เบิกความว่า เหตุที่ดาบตำรวจมนัสจับกุมจำเลยได้เนื่องจาก จำเลยหมดแรงแต่ดาบตำรวจมนัสก็เบิกความว่าเมื่อพันตำรวจโทธารินธานินนำกำลังมาช่วยจำเลยจึงยอมให้จับกุม ก็เป็นข้อพิรุธอีกประการหนึ่งว่าที่จับกุมจำเลยได้นั้นเป็นเพราะเหตุใดกันแน่ ทั้งพันตำรวจทาพันตำรวจโทธานินก็เบิกความว่าไม่รู้เห็นเหตุการณ์ขณะที่จำเลยกอดรัดกับดาบตำรวจมนัส ตลอดจนการตรวจยึดเมทแอมเฟตามีนของกลางแม้พันตำรวจโทธานินจะเบิกความต่อไปว่าดาบตำรวจมนัสได้ส่งกระเป๋าสะพายหนังสือสีกับสะพายหนังสีน้ำตาลของจำเลยซึ่งภายในบรรจุเมทแอมเฟตามีนยี่สิบเม็ดให้พันตำรวจโทธานินดูแต่ก็ไม่ปรากฏว่าพันตำรวจโทธานินยึดและเก็บรักษาเมทแอมเฟตามีนดังกล่าวไว้ทั้งที่ช่วงเวลานั้นเกิดการชุลมุนและดาบตำรวจมนัสก็ต้อง ต้องควบคุมจำเลยไว้ไม่ให้หลบหนีส่วนดาบตำรวจเกษม ก็ต้องควบคุมตัวนายวรพันธ์ไม่ให้หลบหนีเช่นกันแต่พันตำรวจโทธานินกลับเบิกความว่าไม่ทราบว่าเจ้าพนักงานตำรวจคนใดเป็นคนตรวจยึดและนำเมทแอมเฟตามีนดังกล่าวไปที่สถานีตำรวจคำเบิกความของพันตำรวจโทธานินจึงมีน้ำหนักน้อยส่วนเหตุการณ์ขณะที่ดาบตำรวจมนัสยึดได้เมทแอมเฟตามีนของกลางดาบตำรวจมนัสก็เบิกความ ตอบโจทย์ถามติงว่าเป็นไปตามภาพถ่ายหมายรอแปด ภาพล่าง ก็มีข้อความให้ระแวงสงสัยว่าเมื่อดาบตำรวจมนัสตรวจดูเมทแอมเฟตามีน ที่อ้างว่าตรวจยึดได้จากกระเป๋าสะพายของจำเลยแล้วเหตุใดจึงไม่แสดงให้กับประชาชนได้เห็นในขณะนั้นแต่กลับได้ความว่าภายหลังจากที่ดาบตำรวจมนัส ควบคุมตัวจำเลยเข้าไปในรถแล้ว จึงหยิบเอายาเสพติดที่ยึดได้จากนายวรพันธ์มาแสดงให้ประชาชนดูกรณีไม่สมเหตุผล ทั้งโจทก์ก็ไม่ได้นำดาบตำรวจเกษมซึ่งเป็นผู้รู้เห็นในเหตุการณ์เช่นเดียวกับดาบตำรวจมนัสมาเบิกความเป็นพยานโจทก์มีเพียงดาบตำรวจมนัสซึ่งเป็นประจักษ์พยาน เพียงปากเดียว จึงต้องรับฟังด้วยความระมัดระวังแม้โจทก์จะมีร้อยตำรวจโทณัฐพงศ์ กัลปนาถ พนักงานสอบสวนมาเบิกความเป็นพยานว่าชั้นสอบสวนจำเลยชี้ภาพเมทแอมเฟตามีนของกลางตามภาพประกอบคดีเอกสารหมายจสี่ ซึ่งมีข้อความใต้ภาพระบุข้อความตรวจยึดได้ในความครอบครองของผู้ต้องหาแต่ภาพถ่ายดังกล่าวเป็นเพียงพยานบอกเล่า ต้องรับฟังประกอบพยานหลักฐานอื่นซึ่งต้องมิใช่คำเบิกความของพนักงานสอบสวนซึ่งเป็นผู้จัดทำเอกสารดังกล่าวเอง และจำเลยก็ให้การปฏิเสธ ข้อหามีเมทแอมเฟตามีนไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายมาโดยตลอด นอกจากนี้โจทก์ไม่มีพยานหลักฐานอื่น พยานหลักฐานของโจทก์จึงมีความสงสัยตามสมควรว่าจำเลยกระทำความผิดข้อหา มีเมทแอมเฟตามีนไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายจึงยกประโยชน์แห่งความสงสัย ให้แก่ จำเลยตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราสองสองเจ็ดวรรคสองประกอบพระราชบัญญัติวิธีพิจารณาความอาญาคดียาเสพติดพศสองพันห้าร้อยห้าสิบมาตราสามแต่เมทแอมเฟตามีนของกลางเป็นยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งจึงให้ริบเสียตามพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองมาตราหนึ่งศูนย์สอง ส่วนความผิดฐานต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานในการปฏิบัติตามหน้าที่เห็นว่าแม้ดาบตำรวจจะเบิกดาบตำรวจมนัสจะเบิกความว่าได้แกล้ง แก่จำเลย ทราบว่าเป็น เจ้าพนักงานตำรวจแต่ดาบตำรวจมนัส ต่อก็ตอบทนายจำเลยถามค้านว่าวันเกิดเหตุดาบตำรวจมนัสแต่งกายนอกเครื่องแบบตามภาพถ่ายหมายลอลิงสี่ซึ่งเป็นการสวมเสื้อแขนสั้นและสวมกางเกงขายาวสีน้ำเงินและรถที่ใช้เป็นยานพาหนะเป็นรถยนต์รุ่นแจ๊สสีดำติดฟิล์มดำรอบคันลักษณะเหมือนรถตามภาพถ่ายหมายลอลิงสามโดยพิจารณาตามภาพประกอบภาพถ่ายหมายลอลิงเจ็ดปรากฏ ว่ารถยนต์ที่ดาบตำรวจมนัสใช้เป็นพาหนะไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน พฤติการไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะครับพฤติการดังกล่าวจะให้จำเลยแน่ใจได้อย่างไรว่าดาบตำรวจมนัสเป็นเจ้าพนักงานตำรวจจริง ทั้งไม่ปรากฏว่าดาบมนัสได้แสดงบัตรประจำตัวให้จำเลยดูและข้อเท็จจริงที่ได้จากคำเบิกความของดาบตำรวจมนัสคงมีเพียงกอดรัดจำเลยเท่านั้นไม่ปรากฏว่าจำเลยชกต่อยหรือทำการใดๆที่เป็นอันตรายระแก่ ร้ายแรงแก่ดาบตำรวจมนัสที่จำเลยดิ้นรนขัดขืนอาจเป็นเพราะจำเลยไม่แน่ใจว่าดาบตำรวจมนัสเป็นเจ้าพนักงานตำรวจแม้ในชั้นสอบสวนจำเลยจะให้การ รับสารภาพ ข้อหานี้ตามบันทึกคำให้การเอกสารหมายจอห้าแต่จำเลยก็ให้การไว้ด้วยว่า มีชายมาแสดงตัวเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่จำเลยคิดว่าไม่น่าจะใช่เจ้าหน้าที่ตำรวจแสดงว่าขณะนั้นจำเลยเองก็ยังไม่แน่ใจว่าตำรวจดาบตำรวจมนัสเป็นเจ้าพนักงานตำรวจหรือไม่ เมื่อชั้นพิจารณาจำเลยให้การปฏิเสธก็เป็นหน้าที่ของโจทก์ที่จะต้องนำพยานหลักฐานเข้าสืบเพื่อให้สิ้นสงสัยว่าจำเลยกระทำความผิดจริงตามฟ้องพยานหลักฐานที่โจทก์นำมาสืบในส่วนนี้ยังไม่พบ ยังไม่พอฟังว่าจำเลยกระทำความผิด ฐานต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานในการปฏิบัติตามหน้าที่พิพากษายกฟ้องแต่ให้ริบเมทแอมเฟตามีนของกลาง แง่ว ขอเบิ่งชั้นอุทธรณ์อีกนะครับ สิ่งที่ท่านได้รับรู้รับทราบในขณะนี้นะครับถือว่าเป็นองค์ความรู้อย่างหนึ่งที่พวกเขาเนี่ยนะ พยายามศึกษาหาความรู้ผมพยายามเอาสิ่งต่างๆเหล่านี้โดยเฉพาะคำพิพากษาศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์มาแบ่งปันเพื่อเป็นเกราะเพื่อเป็นการติดอาวุธทางปัญญาให้แก่พี่น้องประชาชน ตำรวจโง่ๆก็มีตำรวจ ดีๆก็บ่อึดนะครับเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะประเด็นต่อมา หลังจากพิพากษาเสร็จแล้ว ชั้นต้นโจทก์อุทธรณ์นะครับโจทก์ฟ้องว่านะครับอันนี้เป็นคำพิพากษาศาลอุทธรณ์นะเมื่อวันที่สองมิถุนายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดเวลากลางวันจำเลยมีเมทแอมเฟตามีนอันเป็นยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งจำนวนยี่สิบเม็ดหน่วยการใช้น้ำหนักสุทธิ หนึ่งจุดห้าศูนย์แปด กรัมคำนวณเป็นสารบริสุทธิ์ได้ ศูนย์จุดสามเจ็ดเก้า กรัมไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยไม่รับอนุญาตและจำเลยต่อสู้ขัดขวางในการปฏิบัติตามหน้าที่ของดาบตำรวจมนัสพงษ์พืชกับพวกซึ่งเป็นเจ้าพนักงานตำรวจสถานีตำรวจภูธรบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยามีหน้าที่สืบสวนป้องกันปราบปรามและจับกุมผู้กระทำความผิดตามกฎหมายโดยจำเลยได้กอดปล้ำ และใช้กำลังประทุษร้ายใช้มือผลักดาบตำรวจมนัสเป็นเหตุให้ดาบตำรวจมนัสได้รับบาดเจ็บแต่ไม่ถึงกับเป็นอันตรายแก่กายหรือจิตใจเหตุเกิดที่ตำบลสามเรือนอำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเจ้าพนักงานจับกุมตัวจำเลยได้พร้อมเมทแอมเฟตามีนดังกล่าวเป็นของกลางขอให้ลงโทษ ตามพระราชบัญญัติยาเสพติด ปุน ให้โทษพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองมาตราสี่ หก เจ็ด แปด สิบห้า หกสิบหก หนึ่งร้อยทับหนึ่ง หนึ่งศูนย์สองประมวลกฎหมายอาญามาตราสามสิบสอง เก้าสิบหนึ่ง หนึ่งสามแปดวรรคสองริบเมทแอมเฟตามีนของกลางจำเลยให้การปฏิเสธศาลชั้นต้นพิจารณาแล้วพิพากษายกฟ้องแต่ให้ริบของกลางเมทแอมเฟตามีน ของกลางโจทก์อุทธรณ์ตามอุทธรณ์แผนกคดีอาญา โจทก์ ศาลอุทธรณ์แผนกคดียาเสพติดตรวจสำนวนประชุมปรึกษาแล้วข้อเท็จจริงรับฟังได้เป็นที่ยุติว่าในวันเกิดเหตุเจ้าพนักงานตำรวจจับกุมนายวรพันธ์บุญปกครองได้พร้อมเมทแอมเฟตามีนระหว่างที่เจ้าพนักงานตำรวจควบคุมตัวนายวรพันธ์ไปที่สถานีตำรวจภูธร บางปะอิน สถาสาขาย่อยสินธิวาธานีพบจำเลยขับขี่รถจักรยานยนต์ มีท่าทางพิรุธ เจ้าพนักงานตำรวจได้ตรวจค้นและจับกุมจำเลยโดยกล่าวหาว่าต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานซึ่งปฏิบัติตามหน้าที่และมีเมทแอมเฟตามีน ยี่สิบ เม็ดไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย เมทแอมเฟตามีน ยี่สิบ เม็ดของกลางน้ำหนักสุทธิ หนึ่งจุดแปดศูนย์ห้า กรัมคำนวณเป็นสารบริสุทธิ์ได้ ศูนย์จุดสามเจ็ดเก้า กรัมตามรายงานตรวจพิสูจน์ เอกสารหมายจหนึ่งปัญหาต้องวินิจฉัยตามอุทธรณ์ของโจทก์ว่าจำเลยกระทำความผิดตามฟ้องหรือไม่ความผิดฐานต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานในการปฏิบัติตามหน้าที่นั้น ต้องด้วยบทกฎหมายตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งสามแปดวรรคสองซึ่งมีระวางโทษจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกิน สี่พัน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับศาลชั้นต้นพิพากษายกฟ้องจึงต้องห้ามอุทธรณ์ในปัญหาข้อเท็จจริงตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราหนึ่งเก้าสามทวิประกอบพระราชบัญญัติวิธีพิจารณา คดียาเสพติด สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตราสาม ศาลอุทธรณ์ แผนกคดียาเสพติดไม่รับวินิจฉัย ปัญหาต้องวินิจฉัยตามอุทธรณ์ของโจทก์ในประการต่อไปว่ามีว่า จำเลยกระทำความผิดมีเมทแอมเฟตามีนไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายหรือไม่โจทก์มีเจ้าพนักงานตำรวจผู้จับกุมผู้ร่วมจับกุมจำเลยเป็นพยานสองปากคือพันตำรวจโทธานิน เกิดผล และดาบตำรวจมนัสพงษ์พืชโดยพันตำรวจโทธานินเบิกความก่อนเกิดเหตุ พยานกับพวกร่วมกันจับกุมตัวนายวรพันธ์บุญปกครองพร้อมยึดได้เมทแอมเฟตามีนจำนวนหนึ่งเป็นของกลางจากนั้นพยานกลับไปรอที่สถานีตำรวจภูธรบางปะอินสาขาย่อยสินธิวาธานีส่วนดาบตำรวจมนัสกับพวกควบคุมตัวนายวรพันธ์ไปภายหลังระหว่างนั้นพยานได้รับแจ้งทางวิทยุสื่อสารว่าดาบตำรวจมนัสกำลังจับกุมจำเลยอยู่มีการต่อสู้ขัดขวางจับการจับกุมพยานจึงไปสมทบยังที่เกิดเหตุเมื่อไปถึงดาบตำรวจมนัสควบคุมตัวจำเลยไว้ได้และบอกพยานว่า พบเมทแอมเฟตามีน ยี่สิบ เม็ดอยู่ในกระเป๋าสะพายสีน้ำตาลของจำเลยพร้อมส่งของกลางให้พยานดูเห็นว่าพยานโจทก์ปากนี้ไม่ได้เห็นเหตุการณ์ในขณะที่ดาบตำรวจมนัสกับพวกจับกุมตรวจค้นจำเลยไม่เห็นว่ามีการค้นพบเมทแอมเฟตามีนของกลางที่ไหนอย่างไรจึงเป็นเพียงพยานบอกเล่ามีน้ำหนักน้อยคงเหลือพยานโจทก์ ที่เป็นประจักษ์พยานปากเดียวคือดาบตำรวจมนัสซึ่งเบิกความว่าเมื่อควบคุมตัวจำเลยได้แล้วจึงได้ควบคุมตัวจำเลยขึ้นรถยนต์พยานสังเกตเห็นกระเป๋าสะพายสายสะพาย ขาดตกอยู่ ที่พื้นบริเวณกอดปล้ำกับจำเลยจึงได้เก็บมาตรวจสอบพบกระเป๋าสตางค์ลูกกุญแจและเมทแอมเฟตามีนบรรจุอยู่ในถุงพลาสติกใสชนิด รูดปิดเปิดจึงได้ยึดเป็นของกลางและนำตัวจำเลยกับนายวรพันธ์ไปที่สถานีตำรวจภูธรบางปะอินสาขาย่อยสินธิวาธานีแต่พยานกลับตอบทนายจำเลยถามค้านว่าพยานได้ควบคุมตัวจำเลยกับนายวรพันธ์ได้แล้วดาบตำรวจเกษม มามะเป็นผู้หยิบ เอากระเป๋าสะพายสีดำของจำเลย จากนั้นดาบตำรวจเกษมก็ไปที่รถยนต์ฝั่งที่คนขับพยานก็ตามไปที่รถดาบตำรวจเกษมขับรถออกไปจากที่เกิดเหตุเห็นว่าพยานโจทก์ปากนี้เบิกความกลับไปกลับมาขัดแย้งกันเองว่าใครกันแน่ที่เป็นคนหยิบกระเป๋าสะพายสีน้ำตาลมาตรวจสอบเป็นข้อพิรุธประการหนึ่งนอกจากนั้นพยานยังตอบคำถามค้านของทนายจำเลยอีกว่าก่อนที่พยานจะขึ้นรถยนต์พยานได้นำถุงพลาสติก ได้นำถุงเมทแอมเฟตามีนที่ยึดได้จากนายวรพันธ์ชูขึ้นให้ประชาชนที่มามุงดูเหตุการณ์ดูแต่พันตำรวจโทธานินผู้ร่วมจับกุมจำเลยอีกคนหนึ่งเบิกความว่าเมื่อไปถึงดาบตำรวจมนัส ควบคุมตัวจำเลยได้แล้วและบอกว่าจากการตรวจค้น ตัวจำเลยพบเมทแอมเฟตามีนยี่สิบเม็ดอยู่ในกระเป๋าหนังสะพายสีน้ำตาลแล้วดาบตำรวจมนัสได้ส่งให้พยานดูในที่เกิดเหตุด้วยนั้น จากนั้นพยานได้บอกให้ นำตัวจำเลยไปที่สถานีตำรวจภูธรบางปะอินสาขาย่อยสินธิวาธานีซึ่งไม่สอดคล้องกันและไม่สมเหตุสมผลเพราะหากมีการค้นพบเมทแอมเฟตามีน จากกระเป๋าจากจำเลยจริงก็น่าจะนำ มาชูให้ประชาชนดูมากกว่าจะเอาของกลางที่ยึดได้จากนายวรพันธ์มาชูให้ประชาชนดู เป็นข้อพิรุธอีกประการหนึ่งอีกทั้งดาบตำรวจมนัสก็ไม่เคยเบิกความถึงเรื่องที่พันตำรวจโทธานินเบิกความถึง ดังกล่าวว่ามีการนำเมทแอมเฟตามีนที่ค้นพบในกระเป๋าสะพายสีน้ำตาลให้พันตำรวจธานินดู จึงเป็นพิรุธเช่นกันอีกทั้งจำเลยให้การปฏิเสธตลอดมาว่าในเมทแอมเฟตามีนของกลางไม่ใช่ของจำเลยประกอบกับพยานโจทก์เป็นพิรุธหลายประการดังที่วินิจฉัยไว้แล้วจึงไม่อาจรับฟังได้ว่า รับฟังได้โดยปราศจากความสงสัยว่าเมทแอมเฟตามีนของกลางเป็นของจำเลย ให้ยกประโยชน์แห่งความสงสัยนั้นให้จำเลยตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราสองสองเจ็ดวรรคสองประกอบพระราชบัญญัติวิธีพิจารณาคดียาเสพติด สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตราสามที่ศาลชั้นต้น พิพากษายกฟ้องฐานมีเมทแอมเฟตามีนไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายศาลอุทธรณ์แผนกคดียาเสพติดเห็นพ้องด้วยอุทธรณ์ของโจทก์ ข้อนี้ฟังไม่ขึ้นพิพากษายืน ประเด็นอยู่ตรงนี้ครับ ประเด็นยุดประเด็นข้อที่หนึ่ง จากที่ผมอ่านมาทั้งหมด มีประเด็นใดแน่ที่สามารถเอาผิดตำรวจ เอาผิดตำรวจกลุ่มนี้ได้ รวมถึงพนักงานสอบสวนได้เอาผิดตำรวจกลุ่มนี้และกับพนักงานสอบสวนในประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สอง รถมอเตอร์ไซค์ของกลางที่ยึดได้จากนายเฉลิมชัยกระต่ายเทศตั้งแต่มือนั้น จนฮอดมือนี้ ไปติดต่อขอรับ มอเตอร์ไซค์หายไปแล้วจักรยานยนต์หายไปแล้ว ตีเป็นมูลค่า หลายหมื่นบาท หายไปแล้ว คนที่เฮ็ดหายไปต้องรับผิดชอบจังไหนเนี่ย อันนี้เป็นผลพอได้ผลหลักๆคือ ยาเสพติดจำนวนยี่สิบเม็ดนั้นมาจากไส เอามาจากตรงไหนในเมื่อบ่เป็นของจำเลย ฝากไปยังท่านอาจารย์สมชายไพศาลสำริด ฝากไปยังพี่โสพลสำเภาเทศ ฝากไปยัง คุณชาญชาญภาระฝากไปยังคณะทีมงานที่ปรึกษา ทุกคนทุกท่าน คดีนี้ถ้าท่านเห็นว่า ตัวนายเฉลิมชัยจำเลยนี่ ถูกกลั่นแกล้ง จากตำรวจ เขาอยากเรียกร้องความยุติธรรม เงินทองบ่มี ถ้าท่านเห็นว่า ตรงนี้พ่อจะเรียกร้องความยุติธรรมได้ เอาผิดกับตำรวจเหล่านี้ได้ จะขอบพระคุณยิ่ง ซอยนะครับ เขาลองมาจริงๆผมอยากสัมภาษณ์แต่ว่าย่านย่านมันเลอะย่านมันหลายกว่านี้ เนาะเอาซ้ำนี่ก่อน